อาจารย์น่ารักอะไรขนาดนี้ล่ะลูก สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะเด้อเข้ามานะคะเด้อเข้ามามึงแมวน้อยจีน่า เอา คือว่าชั่ว โอเคโชว์แล้ว มาเด้อ มาเด้อ มามึงแมวหน่อยเด้อ ขนมเปี๊ยะแสนอร่อยก็มีเด้อ สวัสดีแม่หวานค่ะ ฮอดบุรีรัมย์มาเต็มแม่หวาน คิดฮอด ไล่เล่นแล้วหวยก่อนเด้อแม่หวานเด้อ จักสิตกเวทียามใดเด้อ <laughs> กดผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> กินข้าวไปแม่หวาน กินข้าวไป ยังบ่ทันฮอดอยู่ โถ ไกลเติบอยู่ตัวนี้ สองร้อยโล สามชั่วโมงก็บ่ได้ฮอดอยู่ติ เออ สองแฝดตื่นหรือยังอะแม่หวาน ผู้บ่าวขี้คร้านตื่นไปน้อ ลูกน้อย ตื่นไป ตื่นไป แล้วตัวฝ่า เออ กินข้าวกับหยังล่ะบัดนี้ กินข้าวกับหยัง ซื้อหยังกินไปกินนำแม่แม่หวาน ฟังเพลงยาวๆไปนะคะ ว้าว แม่หวาน ตอนนี้มีธุรกิจใหม่อะเด้ตอนนี้ ตอนนี้รับขนมเปี๊ยะมาขาย <laughs> ธุรกิจขนมเปี๊ยะแมวเหมียวนะคะ ตอนนี้นะคะ ไส้อร่อยมาก เดี๋ยวมื้อรุ่นสิฝากไปให้แม่หวานกินนำอยู่ ขนมเปี๊ยะแสนอร่อยไส้ทะลักเลย ไส้อย่างเยอะ เออ มาเด้อ มาเด้อ คนไปไสหมดน้อ ตกเวทีมื้อเช้า เพิ่นว่า ตกเวทีมื้อเช้า <laughs> ตกเวทีก็บ่แม่นหยังดอก กดผิดตะกี้อะ ก็เลยตกเวทีซ้ำ ก็เลยได้เข้าใหม่แม่หวาน กดผิดชีวิตเปลี่ยน นั่งท่ายายมาอยู่ก็บ่มาจักเที่ย ก็เลยได้ขึ้นไลฟ์ซะเลยเดะ คันได้ไปเรือนนั้นเรือนนี้นี่เว้าพื้นคนสิเดะบัดนี้ โดนเติบพู้นเดะจั่งสิมาทีนี้ ยามแม่ข้อยอะ แม่ควรสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ รอแป๊บเดียวก็มาเพิ่นว่า อื้อ บ่นั้นมาโดนดอกแม่หวาน เลาไปนี่ อื้อ อีกนานกว่ายายจะกลับมา นานแสนนานเหลือเกินพู้นล่ะ ได้เข้ากับหมู่กับพวกแล้ว โอ๊ย บ่มาเป็น แม่ข้อยก็ดาย มา ๆ ๆ ขอบพระคุณแม่ควรนะคะ ขอบพระคุณค่ะ มาดู ด แมวน้อยน้องจีน่านะคะ มื้อนี้มาเบิ่งดอกไม้ก่อน ดอกไม้ดอกนี้ไปเก็บเห็ดพ้อก็เลยถ่ายมาจักดอกแหน่ <chuckles> เห็นมันสวยก็เลยถ่ายมา ติ๊กจิกลอกจ๊อกไป <chuckles> อารมณ์ดีนะคะ แม่ควรบอกแม่หวาน สติกเกอร์อ่านบ่ได้เด้อค่ะ เกอร์อ่านบ่ได้นะคะ มือถือเครื่องหนึ่งอยู่นำจีน่าเด้อแม่หวาน จีน่ามันเอาไปเบิ่งการ์ตูนอยู่ตอนนี้ แม่ควรบอกสวยดีสวยดีเพิ่นว่า เต็มอยู่เดะแม่ อยู่ดงนี่ โอ้โฮ เกิดเป็นแบบเป็นทุ่งเลยเดะ หลายอีหลี วุฒิถ่ายให้มึง งามอีหลีจักดอกอิหยัง ขุดมาปลูกได้บ่น้อ แต่มันดอกมันสวยจริง บานเต็มดงอยู่ ฟังเพลงยาวๆไปนะคะ ดีเจกัน ติ๊กกิ๊กกันหน่อยจ้า แม่หวานส่งสติกเกอร์นะคะ ขอบพระคุณแม่หวานนะคะ พาผู้บ่าวไปเที่ยวบุรีรัมย์ ไปเดทกับผู้บ่าวนะคะ วันนี้นะคะ พกลูกน้อยไปนำสองตัว พี่รุ่งเรืองกับน้องร่ำรวย แม่ควรส่งสติกเกอร์นะคะ โอ้ ขอบคุณนะคะ ผู้ใดจอบจอบอยู่เนาะ เข้ามาสามคนแล้วแสดงตัวเลยเด้อค่ะเด้อ อีกผู้หนึ่งผู้ใดเนาะ แสดงตัวเลยเด้อเด้อเด้อ เขามาให้กำลังใจเมียน้อยจีน่าขอบพระคุณนะคะ แม่ควรหนึ่งแม่ควรสองวะ <chuckles> อย่าไปอย่าไป ชีกระเดย โอ้ เอฟ ซี แม่ควรขอบพระคุณแม่ควรหนึ่งนะคะ แม่ควรแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี แม่ควรนะคะ ที่ให้กำลังใจน้องจีน่านะคะ ขอบพระคุณค่ะ ไผแอบก็ออกมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาทักทายกันเด้อ ขอบพระคุณค่ะ แม่ควรเลิฟสี่ค่ะ ขอบพระคุณที่มาซอยน้องจีน่าเด้อค่ะเด้อ น้องวุ้นพากินพาเที่ยวสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบพระคุณนะคะ น้องวุ้นมาให้กำลังใจพี่จีน่านะคะ ขอบพระคุณค่ะ ยาวไปยาวไปเลยนะคะ แบตหมดยามใดก็ตกฮ้านหมอลำยามนั้นล่ะค่ะ ไล่ท่าแม่ซื่อแม่เลาไปทางใดบุ เข้าไปบ้านหมู่บ้านพวกแล้วก็ลืมลูกเลยดิว่าเรานั่งท่าอยู่มื้อนี้ วันนี้เราจะมาเว้านัวหัวม่วนกันเด้อมื้อนี้เด้อ แม่ควรบอกสวัสดีค่ะวุ้น แม่หวานพาแซ่บบอกน้องวุ้นน้องวุ้น แม่ควรก็ส่งสติกเกอร์มานะคะ อ่านสติกเกอร์บ่ได้เด้อค่ะเด้อ สติกเกอร์ก็ยาวไปยาวไปเลยเด้อ เพราะว่าเบิ่งบ่ได้เด้อค่ะอีกเครื่องหนึ่งแมวใช้อยู่ <laughs> อันนี้ไลฟ์มือถือคนได้อีกเครื่องหนึ่งแมวมันเบิ่งการ์ตูนอยู่อะนะพะนะ แม่ควรก็ส่งสติกเกอร์นะคะ แม่หวานก็ส่งสติกเกอร์นะคะ ยาวไปยาวไปโลดเด้อ ฟังเพลงม่วนๆไปเด้อ คันสิให้ร้องเพลงให้ฟังนี่ร้องเพลงบ่ได้ดอก นักร้องเสียงเพี้ยน เราร้องเพลงให้แมวฟังได้อย่างเดียว <laughs> เออ อารมณ์ดี ร้องเพลงนี่บ่เคยจบเที่ยเดะแม่ควร ร้องนี่จำเนื้อบ่ได้ แต่ว่าแมวก็บังคับให้ร้องอะเดะ คันบ่ร้องมันก็บ่นอนเดะ มันก็บังคับให้เราร้องอยู่จักอิหยัง สวัสดีครับพี่โซเล โอ๊ย รักนะจุ๊บจุ๊บ พู้นเด้ มาแล้วตั่วนี้พี่โซเลนะ ขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะพี่ บ่ทันได้ไปหาอยู่ สิไปหาอยู่ดอกเด้อ ยาวไปยาวไป แม่ควรว่า <laughs> แม่หวานโสเหล่ แม่หวาน สวัสดีจ้า <laughs> อิหยังอะ โอ้ โทกิ ฮัลโหล ฮัลโหลโทกิ จีน่า welcome โทกิ โสเหล่ป้าควรจ้า ป้าควรฟรีสไตล์ สวัสดีค่ะโซเล ป้าควรบอกเยี่ยมเยี่ยม ต่างชาติจะมาหลายเด้อ เว้าภาษาอังกฤษบ่ค่อยเก่งปานใดเด้อ <laughs> ดำน้ำไปเด้อภาษาอังกฤษนั่นน่ะ เอาไก่แหลกออกเด้อโรงเรียนเด้อ <laughs> ป้าควรบอกเยี่ยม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 เพิ่นว่า แม่หวาน แม่หวานบอกโสเล แม่หวาน แม่ควรบอกฮัลโหล <laughs> ฮัลโหลเด้อ Welcome Welcome Toki Thank you very much my dear friend Hello <laughs> Toki so cute very so cute Thank you very much แม่ควรบอก ฮ่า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  <laughs> เอ้ย มาซอยกันเด้อคุณแม่ <laughs> โอ้ มักหยอก หลานคุณจันแฟมิลี่สวัสดีค่ะ มาส่งเลิฟนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณหลานคุณจันแฟมิลี่นะคะ โตกี how do you do I from Japan แม่หวานพาแซบหลานคุณจัน ป้าควรฟรีสไตล์ ฮ่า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 กันวะหลานคุณจันแฟมิลี่สวัสดีค่ะ ป้าควร ป้าควรคนสวย รักนะจุ๊บจุ๊บบ่แดกอันนี้จีน่าเติมไหม <laughs> มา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 อุ้ยตายแล้ว หาชิปลานลงใจแล้ว <laughs> อุ้ยคือได้หลายแต่วันเดียวเนาะเห็นไหมแม่หวานพาแซ่บแมวชื่อลูกชิ้น สวัสดีค่ะ อ่านมาบอกได้เติมเองเด้อข้างหลังเด้อนี่ <laughs> หลานคุณจันแฟมิลี่สวัสดีค่ะแม่หวาน สวัสดีค่ะแม่หวานคนสวย <laughs> แม่ควรฟรีสไตล์สติกเกอร์อ่านมาได้กะ <laughs> ฮ่าฮ่าอย่างเดียว <laughs> ค่ะอ่านนะพี่ชายอยุธยาสวัสดีครับน้องจีน่าสวัสดีพี่ชายนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แม่ควรบอกฟรีแม่ควรฟรีสไตล์หนึ่งนะคะ สวัสดีหลานคุณจันนะคะ มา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 เด้อมาเด้อมาเด้อพี่ชายอยุธยาสวัสดีค่ะแม่หวานโทกิสวัสดีค่ะพุ่นน่ะโทกิก็เว้าได้เด้ไผว่าโทกิสิเว้าภาษาไทยบ่ได้เด้แม่หวานพาแซ่บพี่ชายพี่ชายพี่ชายอยุธยาพี่ชายอยุธยาสวัสดีครับป้าควรป้าควรฟรีสไตล์ดึกสวัสดีค่ะพี่ชายนั่งไลฟ์แบบเพลินๆนะคะนั่งไลฟ์ไปเพลินๆโทกิแปลใช่มากเกินไปแปลใช่มากเกินไป <laughs> แปลใช่มากเกินไปแปลไปอย่างนั้นแปลจะว่าใช่มากเกินไปนะ พีเอสสวัสดีค่ะ ลงคลิปขนมเปี๊ยะให้มึงและเด้อ ขนมเปี๊ยะแสนอร่อย ไส้ทะลัก ไส้หลายคักแซ่บคัก การันตีเลยความแซ่บเพราะว่าเจ้าของซิมแล้ว <laughs> แม่กวนบอกอย่าไปอย่าไป ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงวดนี้ออกคักๆเด้อเลขห้าห้าห้าเนี่ย <laughs> ร้อยคูณร้อยวันนี้ละ ฟังเพลงค่าน้ำนมบ่สิร้องเพลงให้ฟัง เอสแฟชั่นสิได้อาบน้ำบ่นี่ <laughs> เอาละงวดนี้ละเลขออกห้าห้าคักๆเด้อนี่ พี่เอสมาเอาเลขมาให้แล้ว เอสแฟชั่นนะคะป้าควรนะส่งสติกเกอร์นะคะเนี่ยป้าควรบอกว่าใช่ใครส่งสติกเกอร์มาให้ ให้ <laughs> ฮ่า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 เพิ่นว่า เอาละเลขเราออกตัวนี้แท้ละ เอาเด้อดิบนล่างเด้อร้อยคูณร้อยเด้อมัน เอฟ ซี หนึ่งป้าควร เอส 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 พะนะ พีเอสแฟชั่นบอกป้าควรป้าควร พีเอสบอกแวะ หม่องนั่นหม่องนี่อยู่ <laughs> เพิ่นว่าซั่นโอ้ยแล่นนำผู้บ่าวคักเลยเห็นบ่นี่ มื้อนี้ไปเที่ยวไสเนี่ยคนสวยนี่ใส่แว่นตาดำนี่ไปเที่ยวไส แสดงว่าออกนอกบ้านแม่นบ่เนี่ยปะโธ่ คนสวยๆไปไสก็ได้เนาะอย่าลืมกินข้าวอีกเด้อล่ะเดี๋ยวสิว่าหิวข้าวเดะล่ะ เอสแฟชั่นพี่ชายรอบสองใช่เปล่าคะเพิ่นว่าซั่นนะ มื้อนี้จีน่าสิไลฟ์หนึ่งชั่วโมงนะคะรอคุณแม่มานะคะคุณแม่เราไปโสเหล่อยู่ค่ะตอนเนี้ย ใจหายนั่งท่าตั้งแต่เช้าแล้วก็บ่ได้มาอยู่ สิไปทางใดก็บ่ได้ท่ายายอยู่ <laughs> คันบ่คันบ่อยู่ให้เลาอั่นจ่มนี่ก็มันเป็นผิดปกติวิสัยของคุณยายบนเนี่ย พีเอส สิไปอาบน้ำจีน่าโอ้ไปๆเชิญๆๆค่ะขอบพระคุณพีเอสนะคะไปอาบน้ำเลยสิสำบายๆ เย็นไว้เย็นไว้ คันบ่มีน้ำมาอาบดอกเอสเด้อน้ำกำลังท่วมอยู่ตอนนี้แถวจังหารนั่นล่ะน้ำท่วมอยู่ เชิญอาบน้ำฟรี <laughs> พีเอส ไปได้ไปหาแม่หวานเลยมื้อมื้อนี้เออไปได้ไปหาแม่หวานเลยมื้อนี้ว่า เอสแฟชั่นหลานคุณจันทร์สวัสดีค่ะ เอสแฟชั่น ไลฟ์สไตล์ คิดฮอดโสเหล่โอ้ยพี่โสเหล่ มีผู้สาวคิดฮอดมามา ขาดขาดอย่างเดียวเลยขาดนี่ขาดเจสี ขาดเจสีจักไปไสบุนี่ เอสแฟชั่นบ่ได้ไปพิมพ์ผิดบู <laughs> กินข้าวไป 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 พี่เอสกินข้าวไป บ่ได้กินข้าวมากินข้าวนำกันเด้อ มีอั่นก๋วยเตี๋ยวหลอด เอ้า คนหยังคือตายยากแท้วะ <laughs> เว้าพื้นก็มา เว้าพื้นก็มาเลยทันทีแหม โอ้โธ่ ๆ ๆ ๆ สวัสดีพี่ศรีหาเลาะ in Japan นะคะ สวัสดีค่ะ มาเชิญมาชม อั่น รับชมดีเจคณะมุนอุยปุยเด้อค่ะเด้อ มุนอุยตุ มุนอุ้ยปุ้ย Channel นะคะ จีน่าเป็นหัวหน้าคณะเด้อค่ะเด้อ <laughs> เอสแฟชั่นห้าคณะบันเทิงศิลป์ <laughs> อีเอสแฟชั่นมาฮ่าฮ่ามาเว้าพื้นแล้วพี่ศรี โอ้ กำลังเว้าพื้นอยู่ว่าพี่ศรีนี่ไป อั่น ขัดล้อเครื่องบินอีกบ่ เพิ่นอยากเมียบ้านน่ะ เดี๋ยวถูกเลขรางวัลที่หนึ่งก่อนสิไปรับมาดอก <laughs> เอฟซีพี่ศรีฮาเลาะ in Japan love สิบ <laughs> หัวเราะน้ำตาแตกวะ ไอ้ปูพู้นเด้อเพิ่นปั่นจักรยานมาฮอดจาก อั่น เจแปนพู้นเด้อ พอเพิ่นใช้เวลาโดนแล้วแหม พี่เอสบอกโพดโพโพดโพ เว้าบ่ได้เว้าบ่ได้เพิ่นว่าซั้น <laughs> เว้าหยังบ่ได้ล่ะ แม่หวานบอกพาแซ่บครบทีมครบทีมเหมือนว่านะ แม่หวานส่งสติกเกอร์มาให้พี่เอสบอกสิได้อาบน้ำบ่ <laughs> พู้นน่ะแม่หวานเต้นดิสโกเทคมาแต่ไกลเลยพู้นน่ะ <coughs> แม่หวานบอกพาไปจัดยาจัดยาเพิ่นว่า จัดยาอิหยังล่ะ จัดยาหยังจัดยาหยัง พี่ศรี in Japan บอกตั้งค่าคนเว้าฮอตไว้เพิ่นว่า บู๊ย ลืดทันที เว้าพื้นบ่ได้ตั่วเนี่ย ผู้ใดบ่มาก็เว้าพื้นเลยแหล้ว หายไปผู้หนึ่งก็เว้าพื้นเลยเดะ อย่าหลงเกิบอย่าเสี่ยงเกิบกันเด้อ พี่เอสบอกเอาอีกแล้วยาว่าเด้ เอสแฟชั่น ฮ่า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 พู้นน่ะหาสี่ตัวพู้นน่ะ เอสแฟชั่นเซนส์แรงเพิ่นว่า จั่งซี้แหล้ว เอสญาณทิพย์ซั้นเดะ <laughs> เอฟซีสีหาเลาะ in Japan ส่งสติกเกอร์ยิ้มๆมาน่ะ เออ แม่หวานบอก แม่หวานบอกว่าซั้นว่าซั้น เอฟซีสีหาเลาะ in Japan พู้นน่ะเพิ่นมีรถพยาบาลมาพร้อม ยาหมดจับมัดรวมขึ้นรถโลดเพิ่นว่าซั้น <laughs> อย่าสว่าจั่งซั้น ยาหมดจั่งใดล่ะนี่ <laughs> เชิญรับยาช่องสี่ก่อนค่ะ <laughs> โอ๊ยตายแล้วเขาหนีกันหมดเหลืออยู่สี่คนน่ะนะ เหลืออยู่สี่สิบล้านดวงใจแล้วตอนนี้ แม่หวานสีสีสีบ่ไปเด้อบ่ไปเด้อติ เดี๋ยวนี้ถึงขนาดเรียกแรกเรียก ambulance ตี้เว้ย เอส เมื่อคืนเข้าไปกดสร้างรายได้ตีสองไหมพี่ศรีแม่หวาน บู๊ย ดีใจนำเด้อพี่เอสเด้อ ของหนูยังอีกตั้งสองล้านแผ่นเหมือนบ่ได้ได้อยู่ <laughs> แม่หวานว่าแซ่บบอกสีสีสียิ้มยิ้มยิ้มบ่ไปเด้อเพิ่นว่าเด้อ <laughs> สิไปไสบ่ไปดอก ไปบุรีรัมย์อยู่ตอนนี้บ่ได้ไปดอก เอสบอกตื่นมาแล้วนอนใหม่เลยเพิ่งตื่นเพิ่นว่าตื่นมาแล้วนอนใหม่เลยเพิ่งตื่น โอ้แสดงว่าคนขยันกันเนาะตื่นมาแล้วก็นอนใหม่ <coughs> พี่ศรีมานำกันก็ไปนำกันล่ะแม่หวานเพิ่นว่า พี่เอสบอกตาก็บ่ทันเซาเขียวอยู่ เอ้า ตาสิไปเขียวหยังเนาะ ตาเขียวก็เอาอั่นมาสคาราเอาอิหยังมาแต้มๆเข้าไปก็สวยคือเก่าหั้นล่ะ พี่ตีบอกสวัสดีจ้า Gina Cat สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณพี่ตีนะคะ พี่เอสบอกพี่ตีเพิ่นว่า พี่ศรีค่อยๆเฮ็ดไปใจเย็นๆอย่าฟ้าวหนหวย โอ้ย ช่องนี้ก็ช่องมุนอุ้ยปุ้ยเนาะ พี่เอสบอกฮ่าๆๆจีน่าก็ได้พะนะพะนะ เอาก็เฮ็ดแบบมุนอุ้ยปุ้ยแหล้วเนาะเฮ้อเฮ็ดแล้วก็ต้องมีความสุขเนาะจั่งสิเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็มีความสุขบ่เฮ็ดเดะ <laughs> โอ้ย คนอารมณ์ดีแล้วเนาะ พี่พี่ตีบอก สวัสดีน้องเอสเพิ่นว่า เติม เอส เข้าไปนำเนาะ พี่ตีบอกสวัสดีสีหาเลาะเพิ่นว่าซั้นแม่หวานว่าแซ่บบอกมื้ออื่นไปอยู่แต่รถพยาบาลบ่ไปนำ เพิ่นว่า <laughs> อุ้ยพี่เอสบอกพากันไปเลี้ยงโคสุกเด้อบัดนี้เพิ่นว่าเอ้ยพากันไปเลี้ยงโคสุกแม่หวานพาแซ่บตี้เพิ่นว่าสติกเกอร์ก็พากันแปลกันเอาเองเด้อเดี๋ยวบ่เห็นหูนำเด้สิหาว่าอุ๊ยมันคือมาอ่านสติกเกอร์คือหยิ่งแท้วะมันบ่แม่นเดะมันอ่านบ่ได้เห็นบ่เห็นเดะคือช่องนี้คือมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> พี่ช้างสวัสดีห้าล้านดวงใจนะคะเพิ่นว่าซั้นมาเด้อมาเด้อมาเด้อหกสิบล้านดวงใจมาเด้อขอบพระคุณหกสิบล้านดวงใจนะคะ <coughs> มื้อนี้บ่ไปไสมื้อนี้บ่ไปไสรอคุณนายแม่มาอยู่นั่งเฝ้าเลาอยู่ เมื่อไหร่จะมาบุ มีคนมาชวนไปเที่ยวดิ สิชวนไปเที่ยวไสน้อชวนไปเที่ยวนครพนมพู้นน่ะ เอสแฟชั่นถ้าเครื่องเดียวมันบ่เห็นสติกเกอร์แม่นแม่นอยู่ค่ะมันบ่เห็นสติกเกอร์พี่เอสเครื่องเดียวบ่เห็นสติกเกอร์ อีกเครื่องหนึ่งแมวใช้อยู่ เอาก็บ่ได้เขาเบิ่งการ์ตูนอยู่ จีน่าเขาเบิ่งการ์ตูน Tom and Jerry อยู่พะนะเป็นตาบักกอกใส่หัวคักแท้เอาของมันบ่ได้เดะมันสิกัดเอา ต้องให้เขาเบิ่งไปเขาสิได้อารมณ์ดี พี เอส บอกไปอาบน้ำแต่ตัวแต่งเนี่ยนะ แต่งตัวก่อนถ้าบ่ลงสีมาใหม่พะนะ โอ้ยไลฟ์ชั่วโมงเดียวค่ะพีเอส ไม่ได้ไลฟ์นาน เดี๋ยวสิไปอั่นธุระกับอั่นเสด็จแม่อยู่ นางบ่ทันได้มาตอนนี้นางไปเว้าพื้นคนอยู่ <laughs> พี่ศรี ว่าสิออกไปข้างนอกคือสิบ่ได้ออกเพิ่นว่า สิไปไสนี่สิไปไสนี่ไปนำแหน่เป็นนี่ แต่สว่าสิบอกจักเที่ยแล้วว่าอย่าจะไปขัดดอกเครื่องบินให้ใช้ผัวขัด ให้ใช้ผัวขัดถึงตอนหลังอะ เครื่องบินนั่นน่ะเครื่องบินส่วนตัวเจ้าของนั่นน่ะให้ใช้ผัวขัด อย่าสิไปขัดเอง เฮ็ดแฟชั่นไลฟ์สไตล์เฮ็ดหยังได้เพิ่นว่าเอ้ามีผัวก็ใช้ผัวขัดนั่นตั่วเฮ็ดหยังได้ แม่หวานส่งสติกเกอร์มานะคะ เอ้า แปดสิบล้านแล้วโอ้ โอ้ นั่งอยู่นี่แต่สิได้บ่น้อพันไลค์อะ <laughs> บ่หวังหลายเลยเดะนี่เอ้ยบ่ได้หวังหลายเลยหวังผู้เดียวข้อยนี่แหล้ว <laughs> พี่ศรีนะคะส่ง คิว อาร์ code ของเอสมาทางแม่หวานสิแอดไปเพิ่นว่าซั่น คิว อาร์ code มาทางแม่หวานสิแอดไปเพิ่นว่า ส่ง คิว อาร์ code อิหยัง นี่ส่งมาให้ผู้ใดนี่ ส่งมาให้พีเอสบ่ พีเอสพิมพ์ไปแล้วค้นหาบ่เจอพี่ศรีเพิ่นว่าซั่น พี่ศรีบอกอียายแปนบอกส่งเครื่องบินมาให้สามลำพุ่นน่ะ สิบินไปไสนี่ส่งเครื่องบินมาให้หลายลำแท้ จักสินั่งเครื่องใดมันหลายโพด แม่หวานพาแซ่บ แม่หวานส่งมาหาแม่หวานก็ได้ พี่เอสบอกสิลองไปส่งเบิ่งเพิ่นว่าซั่น แม่ควรก็ส่งสติกเกอร์มานะคะแม่หวานก็ส่งสติกเกอร์นะคะ เอฟ ซี สีฮาโรอินเจแปนแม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 นเพิ่นว่า เข้าไลน์กลุ่มบ่มีไลน์กลุ่มของป้าตุ้มกีแล้วก็แม่กอบอยู่แต่ว่า เราเข้าไลน์กลุ่มเราเข้ายังไงนะก็นึกบ่ออกเหมือนกันว่าเข้าไลน์กลุ่มยังไงเนี่ยนะ บ่เล่นจักเที่ยโทรศัพท์นี่นอกจากสิส่ง ไลน์ไปซื้อเลขอย่างเดียว เอสจีน่าจีน่า อ๋อ จีน่า พี่แอดไปแล้ว แต่ว่าหนูก็ยังเอาเครื่องนี้ไลฟ์อยู่นะคะ เดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้วหนูจะไปดูนะคะพี่เอสขา สีหาเลาะ จะส่งไส้ขนมไปให้ดูนะคะ ว่ามีกี่ไส้นะคะ แม่ควร คลิปปิดเสียงอยู่ โอ้ คลิปปิดเสียงเหรอ เดี๋ยวนะคะ ปิดเสียง ปิดเสียง เอางั้นปิดเสียงเพลงเนาะ ปิดเสียงไปเลยนะเว้าอย่างเดียวเลยเพราะเนาะ ต้องไปเปิดเสียงอะไรเนาะ โอเค จัดไป เบาแบบ ม่วนๆไป ไม่ต้องฟังเพลงแล้ว นั่งเว้าสดไปเนาะ เฮ็ดเลยวันพระโสเลเพิ่นว่าโสเลขาดพี่เอสเมื่อคืน แม่หวานยิ้มๆมานะจ๊ะ โซเลวัดตะวันแดงวราราม บู๊ยตายเดี๋ยวไปน้ำนั่นบัง บูย บูยบูยบูยไปยกแก่งเพิ่นว่าเพิ่นว่า สิไปไปสิไปหาสัตว์สงวนบ่ สิงกับช้างเป็นสัตว์สงวนเด้